มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ดูเวลาแล้ว อืม ค่อนข้างจะจำกัด เดี๋ยวเราไปดูข่าวสุดท้ายเลยครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่
อะไรครับ
<laughs> น่ารักดีครับผม เวลาที่เราไปซื้อรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu ไม่ว่าจะเป็น Cameo ของคุณชลทิศ หรือว่าจะซื้อรถมือสองซื้อสินค้าอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องใช้ธนบัตรใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าสั่งจ่ายเป็นเงินสดเป็นเป็นแบงก์
ก็เป็นแบงก์แหละครับเป็นเช็คอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ว่าคุณตาคนนี้ครับมาจากทางมาจากชนบท
อืม <chuckles>
ไม่รู้ว่าแกเจตนายังไงนะครับ
โอ้โฮเรื่องใหญ่เลยนะ <chuckles>
ซื้อรถราคาหลักแสนครับ แต่ว่าจ่ายเป็นเหรียญครับ
โอ้
ทำให้คนขายปวดศีรษะครับ โอ้ยนั่งนับเหรียญเล่าอะฮัน
เออ แต่มันก็เงินนะ
แต่ก็เป็นเงินคือประมาทไม่ได้นี่ก็จะไปดูหมิ่นดูเกลน
<chuckles> ครับ จะไม่รับก็ไม่ได้นะ
จะไม่รับเขาเขาเขาก็มีเงินน่ะมาซื้อด้วยครับเออ
เออก็เป็นเงินน่ะ
แล้วก็ก็สั่งซื้อครับ
อืม
แต่ว่าหอบเหรียญมามาซื้อเป็นแสนครับ ลองคิดดูว่าเจ้าที่จะต้องนับใช้เวลานานกี่มากน้อยครับคุณชลทิศครับ
โอ้โฮนะ แสดงว่า แสดงว่าแผนกการเงินทั้ง ทั้ง ทั้งแผนกไม่ต้องทำอะไร
ครับผม เกณฑ์พนักงานมาทั้งทั้งทั้งบริษัทครับ
มารับ <chuckles>
มานั่งนับเงินครับของคุณตาคนนี้เอา
เออครับ อ้าว
แต่ว่าโชคดีเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศจีนครับ
เออไม่ใช่บ้านเรานะนะครับ
ไม่ใช่บ้านเราครับ
ข่าวสดก็นำเสนอเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าเถ้าแก่จีนหอบเงินเหรียญนับแสนมาซื้อรถนะครับ ใช้พนักงานเป็นสิบนะครับ นั่งนับกว่า สาม ชั่วโมงทีเดียวก็อย่าว่านะนะ นะครับ โดยชาวจีนนะครับ ได้หอบเงิน อ่า หลายแสนมาซื้อรถนะครับ ทำเอาศูนย์ อ่า ทางศูนย์ต้องเกณฑ์พนักงานมาช่วยนับกัน อ่า ช่วยนับเงินกันนะครับ กว่าจะเสร็จกินเวลาไป สาม ชั่วโมงกว่าด้วยกันนะครับ ซึ่งในการซื้อรถด้วยเงินสดนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของผู้ที่ของคนส่วนใหญ่นะครับ มักใช้ธนบัตรซื้อทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ารถยนต์นะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง หากใช้เหรียญมาซื้อนะครับ คงจะนับกันลำบากน่าดูนะครับ และเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะทำนะครับ อ่า แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามีชายคนหนึ่งทำจริงๆนะครับ โดยสื่อจีนก็รายงานนะครับ ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีชายคนหนึ่งนะครับ ในเมือง อ่า โจโขนะครับ โจโขมณฑลเหอหนานประเทศจีนนะครับ ได้ทำ อ่า ทำการซื้อรถ รถยนต์มูลค่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน หยวนนะครับ ก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ และที่สำคัญชายคนดังกล่าวนี้นะครับ นำชำระเงินเป็นเงินเหรียญ ชำระเงินเป็นเงินเหรียญทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งนางเฉินนะครับ พนักงานในศูนย์จำหน่ายรถยนต์ อ่า ก็บอกทีมข่าวนะครับ ว่าชายดังกล่าวนะครับ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแป้งนะครับ ในวันที่ซื้อรถนะครับ เขาได้นำกระสอบแป้งจำนวน สิบ กระสอบนะครับ ภายในบรรจุเป็นเงินเหรียญนะครับ ที่เขาสะสมไว้หลายปีทีเดียวนะครับ มาซื้อรถ <laughs> มาซื้อรถให้ลูกชายบอกว่าอย่างนั้นนะครับ การนับเหรียญนะครับ ถึง สิบ กระสอบนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ทางศูนย์ต้องเกณฑ์พนักงานนะครับ มาช่วยกันนับถึง ยี่สิบ คนนะครับ และกว่าจะนับเสร็จนะครับ ก็กินเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง นาน นานกินเวลา สาม ชั่วโมงทีเดียวนะครับ พนักงานต่างก็บทก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเป็นครั้งแรกที่เจออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งชาวเน็ตนะครับหลายคนที่เห็นภาพการนับเหรียญนะครับส่วนใหญ่พากันประหลาดใจนะครับที่พนักงาน ยังยังดูยังดูเต็มใจที่จะนับเงินเหรียญพวกนี้นะครับ บางคนนะครับก็แนะนำว่า พวกเขาควรใช้เครื่องนับเหรียญนะครับศูนย์นี้ดีมากนะครับพวกเขาเต็มใจนะครับพวกเขาพวกเขาดูเต็มใจที่จะมานับนะครับถ้า
กระตือรือร้นพูดง่ายๆ
กระตือรือร้นมีการเต็มใจไม่ใช่ไม่ใช่เห็นเหรียญแล้วไม่อยากนับนะนะครับ
ไม่ใช่ว่าอิดออด อ่า
เขาบอกว่า เขาว่าถ้าเป็นฉันนี่คงไม่เต็มใจแน่นอนนะครับมันมีเครื่องเครื่องชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเครื่องนับเหรียญนะครับหลังจากที่นับเหรียญเสร็จแล้วนะครับพวกเขาก็จะนำไปธนาคารเพื่อฝากเงินนี้นะครับและพนักงานธนาคารก็จะมานับใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
สองแสนห้านะฮะ
โอ้โห
ลองคิดดูว่าจะต้องใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงคนยี่สิบคนช่วยกันนับครับ
ใส่ ครับ ใส่กระสอบเลยนะใส่กระสอบแป้งเนี่ยมาสิบกระสอบเลย
ก่อนหน้านี้จำได้ว่ามีผู้สมัครนายกอบจที่บ้านเราเนี่ยครับ
อืมใช่อันนี้อันนั้นหมื่นกว่าบาท
ก็เคย
อืม
เอาเงินเหรียญนี่ครับไปไปสมัครไปจ่ายค่าสมัครนะครับ
ครับ อืม
เจ้าที่เองก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะในการนับนะครับ
อืมใช่ใช่นะ
อ่าไม่รู้ว่าท่านเองต้องการที่จะทำให้คนจดจำหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าก็มีส่วนนะมีส่วนมีส่วน
นะฮะคนจดจำได้แม่นเลยนะฮะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ไปซื้อยางรถยนต์ที่ถาวรยางยนต์นะฮะไม่ต้องเอาเหรียญไปนะเพราะว่า เพราะว่าทางนี้เจ้าหน้าที่เขาก็
<chuckles> ที่เจ้าหน้าที่ไม่พอ
มีเจ้าหน้าที่จำกัดนะฮะถ้าเผื่อไปแล้วก็อาจจะใช้ทำให้คนอื่นไม่ได้รับบริการนะครับ
<chuckles>
ถ้าเผื่อท่านจะซื้อยางรถยนต์ครั้งใดตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับและก็รวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับ และยังสามารถที่จะซื้อรถในราคาเงินสดนะแต่ว่าผ่อนได้นานถึงสิบเดือนครับกับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับ
ครับส่วนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับถ้ามีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องน้ำมันเหลืองตราต้นโพของแท้จังหวัดตราดเลยนะครับเหยาะใส่มือเฉพาะหน้าทาขมับและจมูกแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับที่สำคัญซื้อเป็นของฝากของต้อนนี่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ทีเดียวนะครับหาซื้อเลยเลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวรินทร์หรือหน่วยงานห้างร้านนะครับอยากซื้อไปจำหน่ายนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับซึ่งก็มีตัวแทนท่านสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าถาวรยางยนต์กรุ๊ปไทยพลัสถาวรยางยนต์ หรือว่าจะเป็นอุบลบีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสังยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็คงจะยุติเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับเราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ผมนพพร
ครับ
พันเพ็งครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับ ลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน